เคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้เนาะก่อนที่เราจะมาเรียนกันเราจะมาเช็คชื่อกันนะครับ หนึ่งเด็กชายสุริยาพันพุทธรักษา
ครับ
เด็กชายพีรกรฤทัยไพวันกุล
ครับ
เด็กชายรัฐภูมิเจนจรักมงคล
ค่ะ
เนาะ เด็กหญิงกันติมาภาคมหามงคล เด็กหญิงประภาดาวรนาถยืนยน
ค่ะ
เด็กหญิงชมฟ้าท้องถิ่นพฤกษ์
ค่ะ
เด็กหญิงการธิดา กันจักรวาล
ค่ะ
เด็กหญิงวิภวีชยุติ ธรรม
ค่ะ
เด็กหญิงเกษรชื่นจิตทวินศาสตร์
ค่ะ
เด็กหญิงชมพูนุชศักดิ์คีรี
ค่ะ
เด็กหญิงเอมิกาศักดิ์จุดแฮ
ค่ะ
เด็กหญิงนิดานุชรัตนพรหมไพรรักษา
ค่ะ
เด็กหญิงจันทิมาสมคิดธรรมรงไพร
ค่ะ
เด็กหญิงวรรณพร วงศ์พุทธิเมธ
ค่ะ
เด็กหญิงสุทธินานประทีปไมตรี
ค่ะ
เด็กหญิงโสภนิชธีรเดชทรัพย์
ค่ะ
เด็กหญิงอนัญญาธนพรบริสุทธิ์
ค่ะ
เด็กหญิงสาริกามหาวนาไพร
ค่ะ
เด็กหญิงนิรพรสุภการโชน
ค่ะ
เด็กหญิง สุ กัญญาขวานอรุณไพร
ค่ะค่ะ
ก่อนที่เราจะมาเรียนกันนะครับวันนี้เนาะ นักเรียนรู้จักเห็ดชนิดไหนบ้างครับผม
เห็ดทอง
เห็ดทอง
เห็ดเข็มทอง
เห็ดเข็มทองเห็ดน้ำฟ้า อะไรครับผม เห็ดหูหนูเนาะ
เห็ดลม
เห็ดลม
เห็ดหอม
เห็ดหอม อ่าจากที่นักเรียนกล่าวมานะครับก็เป็นเห็ด แต่ละประเภทเนาะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง การอัดก้อนเห็ดน้ำฟ้าจากเปลือกข้าวโพดครูจะแจกใบความรู้ให้ก่อนนะครับ ส่งต่อกันไปครับ วัสดุอุปกรณ์ในการทำก้อนเห็ดจากเปลือกข้าวโพดนะครับก็จะมี หนึ่งนะครับ ถุงพลาสติกทนร้อนนะครับ สองคือ เปลือกข้าวโพดนะครับที่เราก็แช่ไว้หนึ่งคืนก่อนที่เราจะมาอัดก้อนครับ สาม ใส่น้ำตาลนะครับ สี่ รำละเอียดนะครับผม ห้า ปูนขาวนะครับ หก ยิปซัมนะครับ เจ็ดก็จะเป็นดีเกลือ แปะ คอขวดพลาสติกนะครับ แล้วก็เป็นจุกปิดนะครับ เราจะนำเปลือกข้าวโพดที่แช่น้ำไว้หนึ่งคืนนะครับ เพื่อที่จะผสมนะครับ เราเรียงให้เรียบร้อยเลยครับผม เออ นะครับเราก็จะนำน้ำตาลนะครับ หนึ่งกิโลกรัมเนาะสำหรับเปลือกข้าวโพดหนึ่งร้อย เราผสมกัน ก็เป็นน้ำรามนะครับซึ่งเป็นอาหารเสริมของเห็ด เลยนะครับ ใส่เลยครับผม โอเคครับผมเราจะใส่เกลือนะครับประมาณสองร้อยกรัมนะครับ ก็ปูขาวนะครับช่วยในความเรื่องของระบบโรคตัวอย่างนะครับ หนึ่งกิโล เอ นี่นะครับที่จ้ามนะครับก็ช่วยในเรื่องของกำลังเป็นพวกยานะครับ นั้นผสม ผสมให้เข้ากัน แล้วให้เข้ากันครับ นั้นจะสวมใส่ปลอกคอนะครับ พลาสติก ดึงแน่นๆ และใช้จุดปิดปิดนะครับ นะครับก็เป็นก้อนเห็ดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนลงมือปฏิบัติเลยครับผม ถือครับอันนี้ จากที่เราอัดเปลือกข้าวโพดเป็นก้อนเห็ดเสร็จแล้วนะครับเราจะนำไปนึ่งที่หม้อนึ่งควันดังอ่าเรียนเลยครับผม เรียนเลย จะเป็นชั้นๆนะครับผม หลังจากนั้นเราจะหาพลาสติกมาคลุมนะครับ เอาเอาเชือกมาเลยครับผม เลยมัดเลยครับผม นั้นก็เราก็จะปลูกลงไปนะครับ เราจะไปนึ่งประมาณสามชั่วโมงนะครับ หลังจากสามชั่วโมงเสร็จแล้ว เราจะนำก้อนไปพักไว้ในที่เย็นนะครับผมจากนั้นพรุ่งนี้ก็ใช้หยอดเชื้อต่อไปครับผม หยุดเลย ในคาบนี้นะครับเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรครับผม
การเพาะเห็ด
การเพาะเห็ดจากเปลือก ข้าวโพด
ข้าวโพด
โพด
คือการเพาะเห็ดนางฟ้าเนาะจากเปลือกข้าวโพด คือในชุมชนของเรา หรืออำเภอแม่แจ่มของเราเนี่ยมีการปลูกพืชไร่เป็นจำนวนมาก พืชไร่ก็คือข้าวโพดนะครับ ซึ่งโรงเรียนของเราได้เห็นว่า เปลือกข้าวโพด จะนำมาทำเป็นก้อนเห็ดได้จึงนำเปลือกข้าวโพดมาทำเป็นก้อนก้อนเห็ดนะครับ เพื่อที่ว่านักเรียนจะได้สร้างเป็นอาชีพและก็มีรายได้ สู่ครอบครัวหรือชุมชนต่อไปนะครับ ท่านนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวขั้นหน้าเราจะมาเรียนเรื่องของการหยอดเชื้อเห็ดนะครับผม
นักเรียนเคารพ ขอบคุณค่ะ